Mercedes-Benz GLC 220D ที่ตอนแรกลูกค้าตั้งใจจะเข้ามาเปลี่ยนแต่ยาง แต่ดันไปสะดุดตากับล้อ Forged สวยๆ ก็เลยเลือกเปลี่ยนทั้งล้อและยางที่ RePower กันไปเลยนะครับ ซึ่งล้อที่ลูกค้าเลือกเป็นแบรนด์ Avirax Forged รุ่น QT 133LW ขนาด 20 นิ้ว ตัวก้านเป็นลาย Wide Spoke เลือกเป็นสี Candy Black จับคู่กับยาง Premium SUV แบรนด์ Michelin รุ่น Latitude Sport 3 จะช่วยทำให้รถของเพื่อนๆ ขับขี่นุ่มนวลเดินทางได้อย่างมั่นใจตลอดทุกการเดินทางนั่นเองครับ เอาละครับ เพื่อนๆ คงสงสัยแล้วว่าหลังจากติดตั้งไปแล้วจะมีหน้าตาเป็นยังไง และนี่คือผลลัพธ์ที่ได้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผลลัพธ์การติดตั้งล้อ Avirax Forged และยาง Michelin บน Mercedes-Benz GLC 220D คันนี้หล่อดุดันลงตัวเลยใช่ไหมครับ หากเพื่อนๆ คนไหนต้องการอัปเกรดล้อและยางให้รถคันโปรดของคุณ สามารถแวะเข้ามาที่ RePower ได้เลยนะครับ เพื่อนๆ คนไหนต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือนัดหมายเข้ารับบริการสามารถติดต่อพวกเราได้ตามช่องทางการติดต่อดังนี้เลยครับ